สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอีกครั้งครับ เอา จากคลิปแรกครับ ทีมงานจอดทานข้าวครับมาคลิปนี้ก็ ลงงานกันเต็มที่เลยครับ ทีมงานเสี่ยโสครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ขุนพลยักษ์ใหญ่ครับแห่ง เมืองบุรีรัมย์นะครับ เสี่ยโส เจ้าของวลีเด็ดครับผม ไม่มีปัญหานะครับ พามาดูกันตรงนี้เลยครับ มีหลายคันนะครับทั้ง10 ล้อก็มี6 ล้อก็มีครับ เอามาให้ชมกันครับผม เอาเรามาชมสามขุนพลครับ รถขุด VOIVO ครับผม VOIVO EC 200 200B นะ 200B สองคันทางโน้นใหม่แกะกล่องครับ 200B มาคัน ฝั่งซ้ายมือเรานี่ 201B ครับ น่าจะใหญ่กว่าครับผม รถขุดVOIVOครับสองคันโน้นนะครับสองคัน รหัส EC 200D นะครับ มีพละกำลังอยู่ที่167แรงม้าครับผม ใช้บุ้งกี 0.8 คิว น้ำหนักอยู่ที่20 ตันนะครับ20 ตันนะครับน้ำหนัก มาครับ เอามาให้ดู การทำงานของ ทีมงานเสี่ยโสครับผม กับรถขุด VOIVO ครับ ตั้งลำใหม่ครับตั้งลำใหม่ <laughs> พอแม่ยกดำเลยเว้ย ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ รถขุด VOIVO EC 200D ครับ ยังไงก็ฝาก ถูกใจให้กับทีมงาน เสี่ยโสกันด้วยครับแล้วก็ทีมงานรถบรรทุกรถดั้มสวยๆนะครับ พร้อมกับกดถูกใจช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ